สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของนวัตกรรมใหม่สามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนกรดอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานทั้งชนิดน้ำและชนิดผงไฮเทค ปุ๋ยอินทรีย์ ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้อยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านศรีประชา ตำบลชำฆ้ออำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองที่แห่งนี้ครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์นิวนวัตกรรมของเวอร์แพลนเขานั้นปลูกทุเรียนนะครับในพื้นที่อยู่แปดไร่หนึ่งร้อยแปดสิบต้นอายุทุเรียนนั้นสามปีสามเดือนเธอบอกว่าใช้สูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่อายุทุเรียนเล็กๆปัจจุบันนี้เธอเริ่มใช้เมื่อสองเดือนที่แล้วผ่านมาและเจ้าของสวนแห่งนี้บอกว่านะครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่คือเจ้าของสวน
ใช่ค่ะ
มีชื่อมีเสียงอย่างไรครับ
อ่า ชื่อทานตะวันวงศ์ลูกการอ่ะ ชื่อเล่นว่าสั้นค่ะ
พี่สั้นผมขออนุญาตเรียกอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ท่านที่ปรึกษาแล้วครับ
ชื่อรัตนาวรินทร์วงเนียมนะคะ ชื่อเล่นชื่อหลานค่ะ
ครับผม พี่หลานครับทำไมถึงพาผมมาสวนแห่งนี้ครับ
ก็ พอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ดีฝ่าตัวดั้งเดิมนะคะไอตัวหญิงเกษตรมันละลายง่าย อาทิตย์เดียวนี่ก็รู้แล้วเราว่าละลายหมด
อ๋อหมายความว่าตัวหญิงเกษตรเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทางดินชนิดเม็ด
ใช่เม็ดค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ง่ายนะครับหมายความว่าใช้ง่ายด้วย
ใช่
แล้วมันก็
ละลายละลายเร็ว
ละลายไวกว่าสูตรเดิม
ใช่
ก็เลยมาแนะนำเธอเธอ
ใช่ค่ะ มันละลายเร็วค่ะ ไม่ต้องผสมในกระป๋อง
อ๋อ
ทุกทีจะต้องผสมในกระป๋องก่อน แล้วก็มาผสมในถังถังที่เราใช้เลย
เอาละครับแค่นี้นะครับเธอแค่บอกว่ารู้แค่นี้ว่าประสิทธิภาพของรุ่นใหม่นะครับใช้ไวกว่ารุ่นเดิมผมมาถามเจ้าของสวนดีกว่าครับว่า
ค่ะ
ของเดิมนะ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าดีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่สั้น และปัจจุบันเนี่ยเรามาใช้เวอร์แพนกรดอะมิโนเนี่ยนะครับกับไคโตซานเนี่ยนะครับที่เรียกว่าชนิดผงชนิดน้ำเนี่ยมีพร้อมหมดเนี่ยนะครับ เราใช้ในส่วนของกรดอะมิโนนะครับ เราใช้มากี่เดือนแล้วครับ
อ่า ตัวใหม่นี่ อ่า ใช้มาได้สองเดือนแล้วค่ะ อ่า
สองเดือนตั้งแต่เดือนไหนครับ
ค่ะ อ่า เริ่มใช้ตั้งแต่ต้นเดือนกันยา
ต้นเดือนกันยา
ใช่
นี่ก็จะไปเดือนตุลาแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเกือบสองเดือนนะครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในอายุทุเรียนของเรานี่ทุเรียนพันธุ์อะไรนะครับ
หมอนทองค่ะ
หมอนทอง
ใช่ค่ะ
จำนวนกี่ต้นครับ
อ่า ทั้งหมดก็ร้อยแปดสิบต้น
ร้อยแปดสิบต้นนี่
ใช่ค่ะ
ยังไม่เคยให้ผลเลย
ยังเลยค่ะ เพิ่งจะได้สามปีสามเดือน
ตอนที่เราใช้ชุดเก่าก็ว่าดีแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ชุดใหม่เนี่ยสูตรใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ตัวใหม่นี่คือว่าประทับใจตรงที่ว่าตัวเวอร์แพนน่ะ มันละลายน้ำได้ง่าย ตัวเก่าตัวดั้งเดิมอ่ะคือต้องตัดใส่กระป๋องแล้วก็กวนๆก่อนถึงจะไปเทใส่ในถังพันลิตรที่เราใช้กันแต่ตัวใหม่นี่คือไม่ต้องคือตัดใส่ถังแล้วก็กวนได้เลยเพราะมันละลายง่ายมากชอบตรงนี้
ชอบตรงนี้นะครับ
ใช่
กวนแล้วก็ไม่ไม่ต้องไปทำสองรอบ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเอามาผสมในขนาดเล็กก่อนแล้วก็ไปใส่ถังพันลิตรถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ละลายง่าย
ใช่ค่ะ
ไอ้คำว่าละลายง่ายนะเข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่
อืมใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ ใช้ง่ายละลายไว ผมถามแต่ครับว่าหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ยสองเดือนเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมนะคืออะไรครับ
ใบมันสวยใบมันใหญ่ใบมันเงา
อืม
แล้วก็มันสดชื่นมันไม่หงอยมันไม่โทรมสูตรดั้งเดิมอ่ะจะพ่นสักประมาณ สองสาม รอบมันถึงจะเริ่มแลมันขึ้นมาหน่อยใบแลใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ตัวใหม่ที่ว่าเขาปรับปรุงใหม่สูตรใหม่เนี่ยคือฉีดไปได้ครั้งเดียวหรืออาทิตย์เดียวคือว่าพอพ่นไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยแลมันเห็นผลเร็วมันเห็นผลเร็วมันผิดตา
อ๋อ ผิดตาเร็วมากเลย
ใช่ค่ะตัวใหม่นี่
ตัวเดิมนั่นว่าดีแล้วสองสามรอบถูกไหมครับแต่ตัวใหม่เนี่ยเห็นแล้วมันไวเพียงรอบเดียวเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันไว ใช่ค่ะ
เห็นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหตัวเก่านี่กับเดือนว่างั้นเถอะถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ก็ถือว่า
ประมาณสองสามรอบ
น่าขนาดว่าก็ดีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ดีกว่าตรงที่เห็นใบชัดขึ้น
แล้วก็คือตัดใส่ถังพันลิตรแล้วก็กวนแล้วก็กวนกวนกวนแล้วก็ไปพ่นได้เลย
ครับ ก็ถือว่าเธอก็ติดใจนะครับตรงที่ว่ามันละลายไวแล้วก็เห็นผลไวแล้วผมถามนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
หญิงเกษตรก็ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หญิงเกษตรเนี่ยลักษณะที่ของเขาเนี่ยก็คือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นชนิดเม็ดนะครับ ที่สามารถที่จะใช้กับทางดินแตกต่างกับปุ๋ยอินทรีย์ สูตรเดิมอย่างไรครับ
ตัวใหม่นี่นะคะคือว่า รู้สึกว่ามันจะละลายน้ำได้ดีขึ้น เขาละลายเร็ว เร็วเร็วดีขึ้น
ครับในขณะนี้ ต้นเราก็ยังไม่ได้ไว้ลูกใช่ไหมครับ
ยังค่ะยัง
และปีนี้เห็นว่าไม่มีปัญหาอะไร
ปีนี้คือประสบปัญหาคือโดนเชื้อท็อปหรือฟิวซาเรียมคือส่วนข้างๆเขาเป็นเขายอดแห้งมานานแล้วประมาณ
ครับ
สองสาม เดือนไอเราก็ไม่รู้เนาะก็คิดว่าของเขาอ่ะมันยอดแห้งธรรมดาเราก็ไม่ได้สนใจแล้วพอมาอยู่ๆสักต้นกันยาอ่ะอยู่ๆแล้วขี่รถลงไปในสวนอ่ะยอดมันแห้งมาสักประมาณเนี้ยเออเอ๊ะก็
ประมาณคืบกว่าๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ก็ว่าเอ๊ะของเราเป็นอะไร ก็เลยโทรไปถามคนที่ว่าเขามีประสบการณ์มาก่อนเขาบอกว่าสวนข้างๆอ่ะมียอดแห้งมีอะไรไหมบอกว่ามีเขาหน้าเขาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็น ท็อปฟิลหรือฟิวซาเรียมเพราะว่ามันจะมากับอากาศเขาแนะนำว่าต้องตัดยอดตัดให้หมดเชื้อถ้าไม่หมดเชื้อถ้ายักไว้อ่ะมันจะค่อยๆลามลงไปทีเรื่อยๆแล้วก็จะตายหมดทั้งต้นก็เลยตัดยอดพอตัดยอดเสร็จแล้วก็อัดด้วยเวอร์เพนตัวใหม่เลยน้าหลานเอามาให้อ่าอัดลงไปใบใบก็ฉีดพันลิตรใส่หนึ่งชุดอ่าลงดินก็คือพันลิตรใส่สองชุดบวกกับยาลาไปด้วยอ่าฉีดลงดินค่ะ
แล้วเราเกิดอะไรขึ้น
ก็คือ แขนงกับยอดมันอ่ะมันจะรัดมาไวมากแล้วรัดแบบว่าออกมาเยอะแยะเลยแปลกใจว่าทำไมว่ามันรัดได้ดีไม่มีโซมไม่มีอะไรเลยคือใช่ค่ะ
อ๋อ เหรอ ตอนแรกคิดว่าพอมันป่วยอย่างนี้เราก็จะไม่ทำลูกแล้วตอนนี้เป็นไงครับ
ก็มันไม่โศกไม่เศร้าไม่ <laughs> ยังเขียวใบสลวยอยู่ก็เลยตัดสินใจเอาลองเอาลูกดู
โอ้โห นี่ก็ถือว่าตัวสูตรใหม่นี่ช่วยแก้ปัญหาเราในเรื่องที่ว่าเห็นผลไวมากเลยจากการที่ต้นป่วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาจากสวนข้างๆพอมาจากสวนข้างๆเป็นทั้งท็อปนะครับเป็นทั้งฟิวซาเรียมถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
เป็นพร้อมๆกันทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นมาหลายต้นเลยก็ถือว่าเราใช้พลังจิตตรงนั้นในการทำด้วยหัวใจของนักการเกษตร
ใช่เลยค่ะ
ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าในต้นโสมอย่างนี้คงไม่เอาละผลพันธุ์
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เราคาดว่าจะทำผลเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าเราทำเนี่ยโดยใช้สูตรใหม่เนี่ยทั้งหมดเราคาดการไว้ว่าหนึ่งร้อยแปดสิบต้นเนี่ย เราจะได้สักประมาณ ยังไงครับผลผลิตที่เราคิดว่าต้นหนึ่งเราจะเอาสักไว้สักกี่ลูกกัน
ก็ก็อยากได้เยอะเนาะอยากจะได้สักสิบยี่สิบลูกเนาะต่อหนึ่งต้น
นี่คาดการไว้นะ
<laughs> ใช่
อันนี้พูดให้กับท่านผู้ที่กำลังติดตามคลิปนี้นะครับว่าเธอบอกว่าทั้งๆที่ตอนแรกต้นมันโทรมเกิดจากปัญหาที่นะครับเป็นท็อปนะครับท็อปฟิลเนี่ยที่เขาเรียกกันนะชาวสวนชาวไร่เขาเรียกกันอย่างนั้น แล้วเธอก็บอกว่าจะไม่เอาแล้วเพราะดูแลต้นก่อนแต่ปรากฏว่ามันไวนะครับใช้แล้วก็ทำให้เกิดการที่เรียกว่าเกิดรัดใบอ่อนขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดว่าตอนแรกจะไม่เอาตอนนี้จะเอาแล้วครับ เรียกว่าจะนำผลผลิตให้มาในหนึ่งต้นเนี่ยเธอบอกถึงยี่สิบผล <laughs> ต่อต้นสามปีสามเดือนดูกันครับว่าเมื่อสามปีหกเดือนและก็สี่ปีนี้ที่เธอเตรียมการไว้อย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอวันนี้ก็ถือว่าได้ให้ความรู้ของผลิตภัณฑ์ชุดใหม่ว่ามัน ใช้ใช้ง่าย
ดี ใช้ง่าย
ละลายไว
ละลายไว
และ เห็นผล
ทันใจ <laughs>
ทันใจ <laughs> ในฐานะที่ปรึกษาครับมีอะไรอยากจะพูดถึงผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนบ้างครับ
เออเวอร์แพนไคโตซานดีจริงๆนะคะ ก็อยากให้สวนข้างๆ หรือว่าผู้ติดตามที่ดูในเพจเวอร์แพนไคโตซาน หญิงเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้มาเปิดใจใช้ และจะของเขาดีจริงๆนะคะ
ค่ะ
เอาละครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและรักการเกษตรที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ อยากบอกไหมครับว่าสิ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในฐานะเจ้าของสวนที่ใช้จริงแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างที่เรียกว่ารวดเร็วเป็นอย่างไรช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
ก็คือว่า ตัวตัวเก่าอ่ะก็คิดว่าดีแล้วใช้แล้วก็มันก็ดี ใบสวยใบอะไรแต่พอตัวใหม่ออกมาได้ลองใช้ก็รู้สึกว่ามันเห็นผลทันตา แล้วใบมันก็สวยขึ้นมันมันดีขึ้นทุกอย่างอ่ะตัวใหม่ของของบริษัทที่ว่าผลิตขึ้นมาใหม่
ครับ
อ่ะมันใช้ดีมากเลยค่ะใครที่ลังเลอยู่ที่ยังไม่ตัดใจหรือว่าส่องดูหรืออะไรดูก็รีบตัดสินใจเลยใช้ดีจริงๆไม่เชื่อมาดูที่สวนได้เลย
<laughs> นี่ก็คือหัวใจของนักการเกษตรนะครับที่เรียกกันว่าหัวไวใจสู้ แล้วไม่ขอดูอะไรมากครับขอดูว่าผลที่เธอเห็นอย่างทันใจทันตานะครับและสะดวกในการใช้เพราะเธอบอกว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและก็รู้นะครับว่าอนาคตของเธอนั้นเธอจะเก็บผลผลิตไว้ได้จำนวนเท่าไหร่ซึ่งเธอคาดการได้ทั้งหมดอันนี้คือความสุขของนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้อธิบายถึงนะครับเรียกว่าสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนที่เรียกว่าหัวใจของการเกษตรมันลดต้นทุนครับเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยก้าวหน้าและยั่งยืนครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆของสามเกลอเวอร์แพนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ